เราจะมาดูกันแล้วผมว่าใครจะกรี๊ดดังที่สุดแล้ว
กรี๊ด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 
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง gino_chayanin เหมือนเดิมนะ ก็ ตอนนี้ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะจาก การ ไปถ่าย MV กับน้องไข่มุกครับผม MV กุ๊กกุ๊กกูนะ ของ น้องไข่มุกน่าจะรู้จักกันแหละเดี๋ยวเดี๋ยวแปะแปะไว้ให้สักที่นี่แหละครับผมก็ เหนื่อยๆนิดหน่อยแต่เราได้คลิปดีๆมาอยู่คลิปหนึ่งช่วงหนึ่งนะผมตอนที่เราไปถ่าย MV นะแล้วเหมือนถ่ายเสร็จแล้วเราไปถ่ายที่ดรีมเวิลด์ใช่ไหมพอถ่ายเสร็จแล้วเราก็เลยไปเล่นเครื่องเล่นเครื่องหนึ่งครับผม คือไวกิ้งนั่นเองนะฮะก็ได้มีคลิป เด็ดๆฮาๆนะผมจะมาให้ดูกันมาให้ลงดูขำๆไปก่อนแต่ได้เล่นแค่เครื่องเดียวเองเพราะว่า มันไม่มีเวลามันต้องถ่ายสองโลสองโลโลนี้ location หมายถึง location นะคือต้องถ่ายที่ดรีมเวิลด์ที่หนึ่งแล้วก็ไปถ่ายที่หนึ่งครับผมตรงรังสิตนะ เป็นสตูดิโอแหละก็ต้องย้ายที่กันไงเลยได้เล่นแค่เครื่องเดียวแต่ ก็คุยคุยกันไว้แล้วแหละว่าในอนาคตอะจะมาเล่นกันอีกให้ครบทุกเครื่องครับผมคลิปนี้แค่เล่นเครื่องเดียวนะมันสุดๆเลยแบบโอ้โหเล่นกันแบบยังไงอะ กรีดการ์ดรีด <laughs> กันสุดๆเลยแล้วมีตลกฮาๆมีช็อตเด็ดๆเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวจะไปให้ดูนะผมตรงคลิปที่ผมถ่ายมานะก็ ถ้าภาพที่ถ่ายมาก็อาจจะมีอยู่มุมเดียวนะไม่ได้เอากล้องตัวนี้ไปมันเป็นกล้องมุมกว้างไงแต่ผมเอาขึ้นไปถือบนไวกิ้งไม่ได้ผม มีความสามารถแค่การยึดโทรศัพท์ไปกับมือนะผมก็เอาตัวโทรศัพท์ผม iPhone ถ่ายกล้องหน้าเอาเซลฟี่ถืออย่างนี้เผื่อใครบางคนนะยังไม่รู้จักน้องไข่มุกนะครับผมก็นี้น้องเขาเพิ่งออกเป็นเอ่อซิงเกิลใหม่นะครับผมชื่อว่าเอ่อกุ๊กกุ๊กกูนะฮะเป็น MV เกี่ยวกับผี น่ารักน่ารัก ที่หน้าไม่เหมือนผีเท่าไหร่นะครับผมเขาบอกว่าเขาสวยเหมือนนางฟ้าครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าผมเล่นเป็นอะไรแล้วก็ MV นี้เป็นยังไงนะผมก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่องเอ่อไข่มุก K H A I M O O G แล้วก็เว้นนะครับผมแล้วก็ CNY นะครับผมไปติดตามน้องเขาได้ก็ต้องขอบคุณน้องนะที่ยัง คิดถึงผมอยู่นะ <laughs> ยังจำผมได้อยู่อ่ะที่แต่ก่อนตอนเด็กเคยถ่ายละครด้วยกันนะผมก็มีคลิปอยู่ตอนนั้นถ่ายเล่นกันอยู่ในช่องผมนี่แหละก็เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงตัวไอให้แล้วกันให้กดเข้าไปดูได้นะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูตัวเนื้อหาคลิปอัดสุดมันไฮเลยดีกว่าครับผม เพราะว่าเราไปนั่งเล่นไวกิ้งกับสามสาวกับอีกเด็กน้อยผีคนหนึ่งนะผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะ ส่วนผมจะกรี๊ดหรือเปล่า หรือว่าจะโวยวายอะไรไหมผม หรือว่าจะนิ่งไปเลยนะ ก็ไปดูเอาละกัน แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ว่าผมเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับผม แต่ก็ไม่อยากจะโม้ว่า พี่ก็เก่งเกินนะครับ แต่ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือน เหมือนแรงจีทำอะไรผมไม่ได้นะครับ ก็ไปดูกันได้นะผม
ผม วันนี้มาเล่นไวกิ้ง กับสาวๆ แดดร้อนมากเลยอ่ะ
พร้อมไหมคะพร้อม
พร้อมพร้อม
ระวังตกนะ โอ้ยอันนี้ร้อนมาก ระวังร่วง อุ้ยนั่งตรงนี้ไม่มันเลยอ่ะ
จับไว้ก่อน
ไปเลยไปเลย นั่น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  ตกแน่นะ แบบนี้นะ
เราจะมาดูกันแล้วผมว่าใครจะกรี๊ดดังที่สุดนะ
กรี๊ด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 
เอ้ย
ระวังนะระวังนะ
เอาไปเลย สบายทำไมไข่มุกเงียบจังอ่ะ น้องเงียบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวได้มาสบายก็ได้
สบายบอกเลย ชิวชิว ชิว ชิว นี่เลยชิวชิว โอ้ชิวชิว ว้าวชิวชิว ตากล้องตากล้อง ไข่มุก เป็นรายการ เป็นรายการเป็นรายการ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไหวว่าไหวว่าไหวว่า อ้าว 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 Oh no! เฮ้ยก่อนแล้วก่อนแล้ว ไหวไหมล่ะไหวไหม ก่อนแล้ว อ่า สบาย โอ้ย ไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยน้องเขาไหวไหมล่ะ น้องอะไรอ่ะอยู่ไหวปะ โอ้ไหวเปล่า โอ้ยแทบจะยืนเลย ไหวป่ะ
มันนานจังอะ
<laughs> เออขับน้องอะ
กูลอย ลอยเหมือนกัน
ไหวไหมจ๊ะ
หน้าม้าไปหมดแล้ว ไม่ได้
เป็นไงครับเป็นไง
สนุกมากสนุกมาก สนุกมากสนุกมากสนุกมากอย่าเล่นอีกอย่าเล่นอีก
ได้ป่ะ
ไหวป่ะไหวป่ะ
ได้ป่ะ ชอบชอบ
หน้าม้าไปหมดแล้ว
<laughs> กูจะไม่เล่น
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมดูคอนเทนต์ไปสนุกกันไหมแต่ผมดูแล้วผมก็ยังหานะจริงๆดูกี่รอบกี่รอบก็หาครับผมก็ สนุกมากคลิปนี้บอกเลยใครดูแล้วไม่มันนี่ไม่ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่า ผมว่ายังไงก็หาอ่ะจริงๆ <laughs> แล้วเหวี่ยงขึ้นลงขึ้นลงก็แบบ <laughs> เอ้ยน้องน้องๆเขาก็วีดว้ายกันนะผมก็ใครที่เคยไปเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ครับผมแล้วก็ เอาลองเอามาเปรียบเทียบกับผมดูนะครับผมว่าอยู่ในระดับไหนจริงๆผมนิ่งได้กว่านั้นอีกนะแต่แบบอยู่กับน้องๆไม่ไม่พูดอะไรเลยเดี๋ยวน้องเขาจะแบบ อะไรเนี่ยมันมาเล่นจริงหรือเปล่าเนี่ยยังเดี๋ยวมันไม่ได้ไงครับผมก็อ่ะก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ผมมาเล่นสวนสนุกแบบนี้นะ ก็สามารถบอกไว้ได้ว่าอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์อย่างนี้อีกไหมจะได้ไปนัดกับน้องๆไว้แต่ก็นัดๆไว้แล้วแหละว่าไว้น้องเขาว่างเมื่อไหร่ก็เดี๋ยว พาไปเล่นให้ครบทุกเครื่องนะผมเพราะว่าอยากพาน้องเขาไปเล่นทอร์นาโดอ่ะไออันที่มันยกเหวี่ยงสูงกว่าอันนี้อีกแล้วก็หมุนหมุนหมุนอ่ะครับผมแล้วก็มีเฮอริเคนอีกอุ้ยมีอีกหลายอันเลยที่อยากพาไปเล่นนะผมรถไฟเหาะก็เปิดแล้วก่อนหน้านี้เขาปิดซ่อมบำรุงอยู่ครับผมไปถ่ายนะผมมีเบื้องหลังด้วยแต่ก็จะเป็นคลิปถัดไปนะผมก็รอติดตามชมกันได้นะแล้วก็สำหรับใครผมที่ยังไม่ได้กด subscribe ผมนะผมกดด้วยนะขอร้องก็ที่สำคัญนะอย่าลืมไปกด subscribe ช่องของน้องเขาด้วยนะครับผมน้องเขามียอด sub มากกว่าผมอีกจริงๆแล้ว <laughs> เป็นแสนหลายแสนเลยแหละจริงๆแล้วผมก็ไปติดตามน้องเขาได้นะที่สำคัญนะผมอย่าลืมกดของผมด้วยนะก่อนที่จะไปกดของน้องครับผมลองกดกดสองอันพร้อมๆกันนะเพราะว่ากดของน้องเดียวไม่ได้กดของผมนี่ผมก็น้อยใจนิดๆนะครับผมอ่ะก็สำหรับ <laughs> คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second.